แล้วล้มไปบาดเจ็บค่ะ
เอายิ้ม
เอาตัวมากั้นพ่อสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมตัวเองถูกยิงเสียชีวิตในพื้นที่เลยค่ะทำให้เหตุการณ์นี้นะคะมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
ยิ้ม พูดจ้าด้วย กินข้าวเด้อพี่น้อง ข้าวเด้อพี่น้อง
บาดเจ็บสอง
เชื่อ
อืม
รายด้วยกันค่ะไปดูเหตุการณ์นี้กันสักหน่อย
เชื่อ
ทำไปแล้ว
นะคะคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่จังหวัด
เชื่อ
อืม
สงขลาค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ได้ตัวกูเลย
เชื่อ
ค่ะเมื่อเวลา ห้านาฬิกาสิบห้า
ที่บน
เชื่อ
นาทีที่ผ่านมาค่ะ
ค่ากล่องที่โจ๊กกัน
ทางด้านร้อยตำรวจโทหญิงราตรีหลำเบงศักดิ์ค่ะ
อืม
รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองสงขลารับแจ้งเกิดเหตุยิงกันในป่าสวนยางพื้นที่หมู่หกตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาที่เกิดเหตุค่ะอยู่บนถนนคอนกรีตเส้นทางเข้าป่าสวนยาง
จ้า
เบื้องต้นทราบว่ามีผู้ถูกยิงด้วยอาวุธปืนพกสั้นขนาด สิบเอ็ด มม จำนวน สาม คนด้วยกัน ประกอบด้วยคนแรกนะคะ นายธีรพงษ์สมพงษ์ทิพย์อายุ สี่สิบสอง ปีหรือหมู
แจ่วบอง
ถูกยิงสองนัดค่ะ เข้าบริเวณหน้าอก
เรามีเพชร
กระสุนนะคะไปตัดขั้วหัวใจเสีย
จะมี
เผ็ด
ชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะ
อืม
ส่วนอีกสองคนก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ คือนายประสานสมพงษ์ทิพย์หรือเหลาอายุ
No,
หกสิบห้าปี
no,
เป็นพ่อของนาย
อืม
no,
ธีรพงษ์ถูกยิงเข้าที่หน้าท้องสองนัด
อืม
ตอนนี้อาการสาหัสค่ะ
อืม
ส่วนอีกคนค่ะคือนายวิทยากรชัยเสนหรือกรอายุ
no,
หกสิบเจ็ด ปี เป็นน้องเขยของนายประสาน ถูกยิงเข้าที่หน้าขาหนึ่งนัด โดยทั้งสามคนถูกนำส่งที่โรงพยาบาลสงขลาค่ะ ส่วนผู้ก่อเหตุในเหตุการณ์นี้นะคะ คือนายบุญมานพอ่อนแก้วอายุ ห้าสิบหก ปีหรือนายเท้ง เป็นอดีตสารวัตรกำนันตำบลเขารูปช้าง หลังก่อเหตุก็ได้ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการติดตามตัวค่ะ โดยจากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนขนาด
เพื่อนเยอะแหละ ต้มไก่
สิบเอ็ด มมตกอยู่ทั้งหมด
ต้มไก่
สาม ปลอก เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
no, no,
สอบถามนายสุพนิชชัยชาญ
อืม
เสือ
ยุทธผู้ใหญ่บ้านหมู่หกค่ะ บอกว่าเท่าที่ทราบมานะคะ
จ่ายเลย
สาเหตุมาจากเรื่องที่สุนัขของทั้งสองฝ่ายกัดกัน จนกลายเป็นเรื่องขึ้นมาค่ะ
เอา
แต่ว่าไม่รู้ว่าเหตุการณ์ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นจนถึงขั้นยิงกันตายและเจ็บสองรายค่ะ
เอาเสือ อีหมา จ้ะ
ปลาเรากิน
อีดี
จ้ะ
หมา
อืม
มา มาเนี่ยโอ๊ยมัน เสือ ใช่เนี่ย อยากว่าไหน จัง
จำมาถึง
เช่นเดียวกับน้องชายค่ะ
บายเอา
คือนายประสานนะคะ ซึ่งบอกว่าเริ่มต้นเรื่องนี้น่าจะมาจากเรื่องที่สุนัขของทั้งสองฝ่ายกัดกันค่ะ
เอาพี่
แต่ว่าก็ยังต้องการที่จะพูดคุยกันนะคะ
แล้วไปแบ่งเขาเลย
แต่อีกฝ่ายก็เปิดฉากยิงซะก่อนค่ะ
No, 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 no.
นั่น
แจ่วบอง
นั่น
เผ็ดเด้อ
บัดนี้
เผ็ดจังวะ
ไปใจ ไปใจ
อืม
ไปใจ
คือไปกลางกันแรกเลย
จากการสอบสวนนะคะทราบว่าเรื่องนี้เริ่มต้นมาจากสุนัขของทั้งสองฝ่ายกัดกันจนบานปลายจริงๆนะคะถึงขั้นเจ้าของสุนัขทะเลาะและยิงกันค่ะทีนี้เรามาไล่เรียงเหตุการณ์กันนะคะคุณผู้ชมโดยก่อนเกิดเหตุค่ะสุนัขของนายวิยากรหนึ่งในคนเจ็บชื่อว่าเจ้าจรวดเนี่ยแหละ ที่พาไปเป็นเพื่อนเวลากรีดยางด้วยกันนะคะก่อนที่เจ้าจรวดเนี่ยได้ลงไปกัดกับสุนัขของนายบุญมานพผู้ก่อเหตุที่มีสวนยางที่ติดกันค่ะทีนี้นายวิยากรจึงได้ลงมาห้ามไม่ให้สุนัขทั้งสองตัวนั้นกัดกันแล้วก็มีชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นก็ตะโกนบอกว่ายิงเลยยิงเลยทำให้นายบุญมานพไม่พอใจคุณผู้ชมจึงมีปากเสียงกันนะคะทีนี้นายวิยากรจึงได้โทรตามนายประสานและนายธีรพงศ์สองพ่อลูกเนี่ยแหละให้ช่วยมาหน่อยเถอะมาเคลียร์มาปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน
เนี่ย เอาไม่ได้ ไม่ได้ เอาไม่ได้ ว้าว โอ้
แต่ว่าคุณผู้ชมยังไม่ทันที่จะพูดคุยกันได้นะคะนายบุญมานพได้ชักอาวุธปืนที่พกติดตัวมายิงนายประสานเข้าที่หน้าท้องปังปังสองนัดด้วยกันค่ะจากนั้นนายธีรพงศ์ลูกชายได้เข้าไปกอดคร่อมร่างพ่อเอาไว้เพื่อขวางทางปืนไม่ให้ยิงซ้ำจึงถูกยิงเข้าที่หน้าอกสองนัดค่ะก่อนที่จะหันมายิงนายวิยากรเข้าที่หน้าขาหนึ่งนัดจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะซึ่งในตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานสอบปากคำพยานอย่างละเอียดเพื่อขอการอนุมัติหมายจับติดตามจับกุมตัวนายบุญมานพมาสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่พะเยาคุณผู้ชมครับมีการทะเลาะกระทบกระทั่งกันในงานศพนะ
ค่ะ
ทะเลาะกันแล้วสุดท้ายมีคนอาสาเข้าไปไกล่เกลี่ยเป็นตัวกลางในการเจรจา
ไม่ได้ ยังไม่นั่ง
หือ
แต่ปรากฏว่าคนที่เป็นอาสาตัวกลาง
เว้าอิหยังล่ะ
ถูกยิงเสียชีวิตครับ
ใส่ เอฟ ซี หวัดดีติ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจสภ.จุนจังหวัดพะเยานำกำลังไปตรวจสอบเหตุยิงกันในงานศพที่บ้านหลังหนึ่ง ไปพบร่างนายชันเทวีอายุ สี่สิบเก้า ปีถูกยิงด้วยอาวุธปืนที่บริเวณหน้าอกด้านซ้ายเหนือราวนมทะลุด้านหลัง เลือดไหลนองพื้นนะครับ
ยังเนี่ย
สภาพหายใจรวยรินเจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลือแต่ก็สิ้นใจในเวลาต่อมา จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์บอกก่อนเกิดเรื่องนายคมกฤษและก็นายพิพัฒน์ดื่มเหล้ามาจากบ้านของตัวเองแล้วมาดื่มต่อในงานศพนะจากนั้นทั้งสองคนเกิดการทะเลาะกันนายพิพัฒน์โมโหชักปืนตบหน้านายคมกฤษหนึ่งครั้ง ทำให้นายคมกฤษไม่พอใจสินำเรื่องไปฟ้องนายเคนผู้ตายแล้วก็เป็นพลเมืองดีพยายามเข้ามาไกล่เกลี่ย แต่นายพิพัฒน์ไม่สนใจ ใช้อาวุธปืนสั้นแบบไทยประดิษฐ์
ไป
กระสุนขนาดจุดสามห้าเจ็ดยิงเจาะหน้าอกด้านซ้ายทะลุหลังหนึ่งนัดส่วนนายพิพัฒน์อาศัยจังหวะชุลมุนแล้วก็หลบหนีไป ทีมข่าวได้ตรวจสอบเหตุการณ์จากภาพกล้องวงจรปิดนาทีเกิดเหตุที่บริเวณบ้านงานศพเห็นภาพขณะที่นายพิพัฒน์และก็นายคมกฤษมีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน
ล้างหน้ามันแน่แน่ เปื่อยพอดีขนาด
โดยนายพิพัฒน์ใช้อาวุธปืนสั้นไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามห้าเจ็ดทุบใบหน้าและก็ศีรษะของนายคมกฤษและก็พยายามใช้ปืนแต่กระสุนมันด้านในขณะนั้น
ค่ะ
จึงใช้ปืนเนี่ยทุบไปที่หน้าแล้วก็ศีรษะของนายคมกฤษอีกหลายครั้งจนบาดเจ็บระหว่างนั้นนายพิพัฒน์หยุดหักหันลำกล้องปืนเพื่อเปลี่ยนลูกกระสุนเตรียมจะยิงนายคมกฤษแล้วเป็นจังหวะเดียวกับที่นายชาญผู้ตายเข้ามาห้ามทับถามนายพิพัฒน์มึงเป็นใครมาทำแบบนี้ทำให้นายพิพัฒน์ไม่พอใจสิใช้อาวุธปืนจ่อยิงที่หน้าอกทันทีครับหลังจากเกิดเหตุนายพิพัฒน์วิ่งออกมากลางถนนไล่ทำร้ายนายคมกฤษจนหนำใจก่อนขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอีก
ไก่ผู้
ขณะเดียวกันต่อมานายพิพัฒน์ตัดสินใจมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมอาวุธปืนสั้นไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามห้าเจ็ดที่ไปยิงเขาเนี่ยเบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตและครอบครองอาวุธปืนแบบผิดกฎหมายครับ
เอ๊ะ แซ่บ อัน ซี้นมัน
ตาตัวลง
การผู้ก่อเหตุซึ่งขณะนั้นได้หลบหนีไปที่บ้านมาพัก
ก็บ่โพดนะพอดี
อ๋อ
ของตัวเองพร้อมอาวุธปืนนะครับชุดสืบสวนก็ได้ไปประสานกับภรรยาเพื่อให้ผู้ก่อเหตุมามอบตัวสุดท้ายได้รับการติดต่อจากผู้ก่อเหตุขอมอบตัวเพื่อต่อสู้คดีนะครับเบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
พอกินอยู่ มันตัวละร้อยห้าสิบ
โดยไม่รับอนุญาตนะครับพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
เออ สองร้อยห้าสิบซื้อเนื้อดีกว่า
ในเมืองหมู่บ้านถนนสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรคือเมากันทั้งคู่
ค่ะ
ดื่มกันมาแล้ว
อืม
แล้วมาดื่มกันในงานศพอีกทะเลาะกัน
อืม
คนกลางไปไกล่เกลี่ยแล้วไปยิงคนกลางตายซะอย่างนั้นนะด้านนายคมกฤษผู้บาดเจ็บบอกจากเหตุการณ์ที่ถูกทำร้ายร่างกายเข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.จุนแจ้งความดำเนินคดีกับนายพิพัฒน์ในข้อหาทำร้ายร่างกายและพยายามฆ่าครับ
โอ้เบื่อเด้ เบื่อมันซักผ้าซักผ้าซักไหมมื้อใดก็
แล้วก็หมอที่สักอย่างเข้างีบนี่แต่ผมก็ตกลงหลุมแล้วครับเนาะก็เอาปืนมาจ้าหัวผมยิงสองนัดจับแก๊ปแล้วปีก็ตีตายอ่ะอย่างมาเขาว่าใครอย่างน้องฮะแล้วคน